โอ๊กว่าเรา จะยังได้แต่งงานกันไหมอะ
ทำไมถามงั้นน่ะ โอ๊คทำอะไรให้มินนี่ไม่พอใจหรือเปล่า
เปล่าโอ๊ก แต่แค่ตอนนี้เรามีปัญหาเรื่องเงินอะ เราที่เราคุยกันไว้ว่าเราจะแต่งงานกันปีหน้า มันต้องเลื่อนไปก่อนใช่ไหม
เดี๋ยวโอ๊คจะรีบหางานใหม่ แล้วก็รีบเก็บเงิน โอ๊คสัญญาว่าปีหน้าเนี่ย เราจะต้องได้แต่งงานกัน โอ๊คจริงจังจริงๆนะมินนี่ เชื่อใจโอ๊คสิ
โอ๊กเชื่อใจมินนี่ไหม
เชื่อสิ
ถ้ามินนี่ทำอะไรเนี่ย โอ๊กจะเชื่อใจใช่ไหม
ถ้าไม่ให้เชื่อแฟนตัวเองเนี่ย จะให้ไปเชื่อใคร